นี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภศิวลีหลวงพ่อกวยครับ ที่สุดของศิวลีแล้ว ที่สุดของโชคลาภแล้วครับ ก็ต้องเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยครับ และสององค์นี้พิเศษ องค์แรกครับ เป็นศิวลีพิมพ์กลางหลังกระดานฐานจิก นิยมที่สุดในเนื้อดินพิมพ์กลางแล้ว สภาพสวยสมบูรณ์เลย แล้วองค์ที่สองครับ นี่ก็ของหายากทั้งคู่นะ นี่เป็นพิมพ์เล็ก เป็นศิวลีองค์จ้อย หลังกระดานฐานจิกเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพิมพ์เล็ก นี่ เห็นไหม เนื้อเดียวกัน เนื้อส่วนเดียวกันเลยครับ สร้างพร้อมกันยุคต้นปี 2500 ครับ องค์จ้อยกับพิมพ์กลาง นี่ นี่ผมมาเปิดแบ่งคู่ให้ หายากทั้งคู่นะครับ บอกเลยหาโคตรยากนะครับ และนิยมด้วย อ่ะ มา องค์แรกแบ่งอยู่ 3,500 ครับ องค์ที่สอง เป็นพิมพ์เล็กแบ่งอยู่ 2,500 ยกคู่ปกติต้องเป็น 6,000 เอาไปคุ้มๆครับ เอาไปคุ้มๆครับ หลุดเลย หลุดเลยครับ แบบว่าได้มาเบาแบ่งไหวแล้วกัน เอาไป 4,300 รวมส่ง ยกคู่โคตรคุ้ม องค์นี้ก็ 3,500 แล้ว องค์นี้เหลือไม่เท่าไหร่เอง คิดดู ถ้าคิดแบบเต็มๆนะ จาก 6,000 นะพี่ๆ โคตรคุ้มครับ ใครสนใจให้ไวนะครับ สวยทั้งคู่ สวยกิ๊บ หลังลายกระดานฐานจิก สภาพสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้งานทั้งคู่ครับ คุณก็ได้ฐานจิกครบแล้วอะ หลังกระดานฐานจิกครบแล้วนะครับ พิมพ์องค์จ้อยแล้วก็พิมพ์กลาง ให้ไวนะพี่ๆ ใครไวใครได้แล้วกัน คู่นี้ไปไวแน่นอนครับ ของเด็ดของดีครับ ฐานจิกทั้งคู่เดิมๆตัวจริง อ่ะ รับประกันแท้ทุกองค์นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ